งนะคะ สีแดง เฉดของดวงตาเนาะ ตรงนี้ได้เป็นไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดดวงตากันเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ เดี๋ยวขอเช็คตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าอยู่ layer ไหน ยังไงมันก็ไม่ล้นออกไปข้างนอกเนาะ <laughs> ในส่วนบริเวณตาขาวนะคะ ให้เราใช้เป็นเฉดสีเทาค่ะ ก็คือตรงนี้ สีนี้ นะคะ จะไม่ใช้เป็นสีขาวนะ ให้เราระบายเป็นเฉดสีเทาไปก่อนเลย แล้วก็ brush ที่ใช้ก็ soft air brush เหมือนเดิมนะคะ อยู่ในหมวด air brushing soft air brush ปรับ opacity เมื่อสักครู่ที่เราใช้มาตลอดก็คือ opacity 50% นะคะ อันนี้ปรับ opacity ขึ้นมา 100% ค่ะ ระบายลงไปเลยนะคะ สีเทาค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เมื่อเราระบายแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้ดูเลยว่าข้างตาด้านบนน่ะมันมีความเป็นเทาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือจะใช้ตรงนี้เลยนะที่ติดกันแถวที่2ช่องที่4นะคะ เมื่อสักครู่ที่เราเป็นสีเทาคือแถวที่3ช่องที่4แล้วคราวนี้เราจะมาเพิ่มเงาของดวงตาก็หัว brush 10% opacity ลดลงมาประมาณ 80% นะคะ 79 80 ประมาณนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ มัน 8-9% ก็ได้นะคะ เพราะว่าตาทั้งสองฝั่งมันเวลาวาดออกมามันก็ไม่ได้เท่ากันเนาะ ประมาณนี้ได้เลยนะคะ โอเค เมื่อได้ตามนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เรามาที่ ขอเป็นนิดนึงนะ มันคมไปค่ะ ให้เรามาที่สี ตาของแบบนะคะ ก็เนี่ยเวลาที่เรา eyedropper ไปเราจะเห็นเลยว่าตาของแบบมันไม่ใช่สีขาวนะคะ มันจะอยู่เป็นเฉดประมาณนี้เพราะฉะนั้นตาที่เราจะ ลงไปนะคะ เราจะลงประมาณเฉดแถวที่2นะคะ แถวที่3ช่องที่2แต่ว่าสีมันจะอมชมพูนะคะ มันจะเป็นโทนชมพู เราสามารถเลือกเฉดมาฝั่งชมพูได้ ประมาณนี้ แล้วก็ลงแบบ ช่วงนี้นะคะ ช่วงกลางๆตามานิดนึง อันนี้ตาฝั่งนั้นนะ ตรงนี้มันไม่มีผลนะคะ เราลากมาได้เลยค่ะ แล้วก็มาลงตรงนี้นิดนึงค่ะ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลง ตามที่เราเห็นเลยนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลงประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณ จากนั้นค่ะ ตรงบริเวณตาที่มันจะมีความเป็นแบบเลือดนิดนึงนะคะ เราก็ใช้ สีชมพูแถวที่2แถวที่3ช่องที่3นะคะ ปรับหัวแปรงให้เล็กลงประมาณ 3-4% วาดเฉดตรงด้านในนี้นะคะ แล้วก็ตรงขอบนี้เนาะ ขอเบลนสีตรงนี้ออกก่อนนะคะ เส้นตรงเนี้ย กลับมาที่ layer ตานะคะ จากนั้นค่ะ ตาฝั่งนี้นะคะ มันก็จะมีตรงสีชมพูเหมือนกัน ยังใช้บรัชเดิมนะคะ ก็ อยู่ใน layer ของตานะคะ สีชมพู ประมาณนี้นะคะสำหรับตา ต่อมาค่ะ ในตาที่มันเป็นสีเขียว มาที่ palette สีนะคะ ตาที่เป็นสีเขียวเราจะลงสีตาไปก่อนเนาะ สีตาก็คือมันจะมีอยู่2เฉดนะคะ ซึ่งสีเขียวสว่างอันนี้เป็นสีของอัญมณีนะคะ แถว 1 2 3 ที่มันเป็นแนวตั้งสีของอัญมณี สีตาก็คือจะเป็นตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะลงสีตรงนี้ไปก่อนนะคะ ลงสีตรงนี้ช่องที่ 5 นะคะ แถวที่ 2 ช่องที่ 5 ปรับ opacity ของ Soft Airbrush ขึ้นมา 100% เลยนะคะ เพื่อความชัวร์ เราเปิด layer ขึ้นมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็ วาดเลยค่ะ ส่วนขอบที่มันเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มนะคะ สักครู่ แต่ให้เราวาดตรงนี้ไปก่อนเลย ดึงสีมาลงได้นะ ตรงไหนไม่เต็มก็ระบายถมเอานะคะ จากนั้นให้มาที่ layer ของเส้นค่ะ Alpha Lock สีเขียวเข้มนะคะ แถวบนสุดช่องที่ 5 ค่ะ ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นลายเส้นเดียวกันกับ คิ้วนะคะ ไม่ใช่คิ้วขนตา ขนตานะคะ ตรงนี้เราจะลดความคมของดวงตาลงด้วยวิธีการ blend นิดนึงนะ จะเห็นว่าชั้นตาด้านบนมันจะไม่ใช่สีเขียวนะคะ มันจะเป็นอมแดงๆเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา eyedropper ตรงนี้มาได้เลยนะคะ แล้วก็ลงสี เปลี่ยน layer ก่อนนะคะ มาที่ layer ดวงตา ตรงนี้ที่มันเป็นออกสีแดงๆเพราะเป็นเงานั่นเองค่ะ แล้วก็เป็น เพื่อให้เกิดความ smooth มากขึ้น จากนั้นก็ไปที่ layer line นะคะ มันจะทำงานร่วมกันแบบนี้นะ <laughs> ทุกคน จะทำงานร่วมกันอยู่อย่างนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ตาดำนะคะ ตาดำ สีที่เราจะใช้ตาดำก็คือเป็นสี อันนี้มันเป็นสีของผมนะคะ สีของตาดำเดี๋ยวเรา eyedropper เลยก็ได้ รู้สึกว่าเราไม่ได้ eye ไว้นะ เราไม่ได้ drop ไว้นะคะ สีของตาดำนะ eyedropper เสร็จแล้วลงสีได้เลยนะคะ 100% opacity 100% มันอยู่ใน layer นี้นี่เอง ลงมาที่ layer นี้นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นค่ะ <laughs> เหมือนเดิม ไปที่ layer ลายเส้นนะคะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนสีของตรงบริเวณนี้ด้วย eyedropper ได้เลยนะ ให้เป็นสีเดียวกันกับตาดำนะคะ ตรงข้างบนนะคะ ที่มันเป็นแบบคิ้ว ไม่ใช่คิ้ว ที่มันเป็นขนตาค่ะ ให้มันเป็นสีเดียวกันกับตาดำนะคะ ส่วนข้างล่างก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งให้ดูซอฟต์ลงกว่านี้นะคะ เพราะว่า ข้างล่างมันดู แข็งๆไปเนาะ จะปรับเป็นเฉดประมาณนี้นะ แถวที่1นะคะ ช่องที่3นับมาจากข้างหลัง คือมันไม่ได้ทาแบบทั้งเส้นนะคะ เอาปลายๆ ตรงบริเวณโคนแล้วก็ให้มีความเข้มนิดนึงนะคะ ตรงปลายๆเราจะคือปลายๆเนาะ ยังดูทื่อๆอยู่นะคะ ยังดูแบบแข็งๆอยู่เนาะ ลองเป็นสีที่มัน ปลายซอฟต์ๆหน่อย โอเค ประมาณนี้นะ คิ้วเหมือนขนตาสองสีนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ ให้เรา มาที่ลายเส้นเหมือนเดิมค่ะ เอา Alpha Lock ออกนะคะ จากนั้นเราจะทำการ blend ขอบของ ในตานะคะ ตาดำด้านใน ด้านนอกนะคะ blend ขอบตาดำด้านนอก อันนี้ขยายขึ้นมาใหญ่นะคะ ภาพมันก็เลยแตก อันนี้มันเป็นการ blend เส้นนะคะ เราถึงต้องมาที่ layer ของลายเส้นเนาะ ปรับขึ้นมา opacity 100 นะคะ เมื่อสักครู่เราประมาณ 80% blend ลดความคม ลงมาที่ layer ตานะคะทีนี้ จะเห็นว่ามันไม่ได้ล้นออกมาจนขนาดนี้นะคะ เราก็ blend ใช้ blend ตบเข้าไปนะคะ ส่วนดวงตานะคะที่มันเป็นขอบ ให้เรา blend ที่ layer line นิดนึงนะ คือให้เราลดความคมของขอบลงบ้างนะคะ เพื่อแบบให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่จริงๆแล้วนางแบบเขาก็มีขอบแหละ แต่เราก็ไม่อยากให้มันคมเกินไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็จะเห็นว่ามันจะมีแสงสะท้อนนะคะ แสงสะท้อนจะใช้เป็นเฉดนี้เนาะ เฉดนี้ แถวสุดท้ายช่องที่4นะคะ 3% ก็ได้ค่ะ แสงสะท้อนจะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะ เราวาดคมเกินไปนะคะ ให้มันแบบเป็นซอฟต์ๆหน่อย แล้วก็สีของตา สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นเฉดนี้ เฉดข้างล่างสุดเลย ลด opacity ลงนิดนึงนะคะ ประมาณ 80% ก็ได้ 80-81 นะคะ เพื่อที่เราจะไม่ให้มันแบบสีมันโดดกันจนเกินไปนะ จากนั้นก็ปรับ opacity ขึ้นมาสัก 90% นะคะ ปรับหัวแปรงลงมาสัก 5% ค่ะ ตรงบริเวณนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับตาฝั่งนี้ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นการตกแต่งในบริเวณรอบดวงตาเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งนะคะ จากนั้นเราก็จะมาวาดตาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ สีที่มีความเป็นเงาตรงนี้ eyedropper มาได้เลย แต่ลืมไปนะคะ เราจะ eyedropper มาก่อนก็ได้ แต่ว่าต้องแยก layer นะคะ แต่ถ้าเราจะวาดใน layer เดียวกันเหมือนตานี้นะคะ เมื่อสักครู่ไปลงไฮไลท์สีที่ layer ลายเส้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอา เราย้ายลงมาที่ layer ให้มันเป็นอันเดียวกันนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ มาที่ layer นะคะ เลือก layer line แล้วก็อย่าลืม Alpha Lock ไว้ด้วยนะ จากนั้นนะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือเราจะใช้สีที่มันเป็นสีเงานะคะ ใต้ตาตรงนี้ มาที่ layer ของตานะคะ ดวงตา เอาไว้ใน layer เดียวกันนะคะ ปรับ opacity ลงมาสัก 80% ค่ะ มันจะเป็นสีของเงานะคะ ที่บังดวงตา ประมาณนี้ โอเค จากนั้นนะคะก็จะใช้เป็นสี เฉดนี้นะคะ เฉดนี้มันไม่ได้ลงไว้ในนี้นะ ก็คือจากการ eyedropper จากลูกตามาเลยแบบนี้นะคะ เราวาดลงมาเลยนะ เดี๋ยวเราเป็นสีนี้นิดนึงค่ะ สีมันจะมีความเข้มกว่านะคะ ตรงบริเวณนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่สีดำนะ มันจะไม่ใช่สีดำซะเลยนะคะ มันจะเป็นเฉดประมาณนี้ ให้เราดูตามด้านบนด้วยนะคะ ว่าตรงนี้มันก็จะติด มันจะติดกับ ชั้นตานะคะ หนังตาบนนะ ไปที่ layer ลายเส้นนะคะ ติด Alpha Lock อยู่นะ แล้วก็ เดิม layer ลายเส้นนะคะ เรา blend เส้น เรา blend เส้นออกนะคะ แล้วก็ลงมาที่ layer ลูกตาด้วย นะคะ blend เหมือนกันค่ะ blend ให้มีความ smooth มากขึ้น ถามว่าทำไมถึงไม่ลบเส้นนะคะ จริงๆคืออยากจะให้มันมีเส้นเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าให้เราใช้วิธีการ blend เอา แล้วก็ ตรง layer ลายเส้นนะคะ ให้ blend ขอบตา ที่มันเป็นสีเขียวๆเนี่ย blend ด้านในนะคะ blend เส้นเนาะ จะเห็นว่ามันจะมีขอบเทาๆตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราเป็นเส้นเข้ามาที่ขอบด้านใน Alpha Lock ออกนะคะ layer ลายเส้นแล้วก็ให้เอา Alpha Lock ออกจากนั้นลงสีเข้าไปนะคะเพิ่มสีลงไปแล้วก็ให้ blend ขอบด้านในนะคะแต่ว่าด้านนอกจะไม่ blend เนาะ ปรับลงมาสัก 80% ก็ได้ค่ะ 6% 6-7% ก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกสีขาวค่ะ ปรับ opacity ลงมาอีกสัก 2-3% ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็มาที่สีนี้นะคะสีล่างสุดเลยแล้วก็ Soft Air Brush ปรับหัวแปรงขึ้นมาสัก 16-17% ก็ได้นะคะ อาจจะเพิ่มเฉดสีนี้เข้ามาด้วยก็ได้นะคะเนื่องจากอยากให้ตามันมีความแวววาวนิดนึงเราก็เพิ่มสีที่มันเป็นแบบ สว่างเข้ามานิดนึงก็ได้ ก็จะได้ดวงตาแล้วนะคะทั้งสองฝั่งเลยคราวนี้มาที่ layer เส้นนิดนึงนะคะ แล้วก็เลือก blend นะคะเลือกเครื่องมือ Smudge Tool blend ตัวนี้ออกไปนิดนึงค่ะ blend เส้นออกไปนะคะเส้นไหนที่มันรบกวนสายตา blend ออกไปเลยจากนั้นค่ะอัดก็จะมาวาดขอบตาเพิ่มนะคะ โดยขอบตาก็จะใช้เป็นสี eyedropper เลยก็ได้ หรือว่าปรับเฉดลงมาอีกนิดนึงนะคะยังเป็น Soft Air Brush เส้นเล็กๆนะคะมาที่อันนี้ต้องเป็น layer ลายเส้นนะคะไม่ต้อง Alpha Lock นะ ขอเล็กลงอีก opacity 100% เลย อันนี้มันเป็น layer เส้นนะคะ ขอเป็นตรงนี้ออกนิดนึง แล้วก็มาที่ layer ที่เป็นสีผิว นะคะ เราจะมาเพิ่ม เงาตรงหางตานิดนึงค่ะ สัก 86-85% นะคะ ตรงนี้มันจะมีเงา ยังคงใช้เฉดสีที่เข้มนะคะ มันเข้มเกินไป สีแดงตรงนี้ก็ได้ จริงๆแล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลมากกว่านะคะ ไม่ใช่สีแดง แต่ว่า เราสามารถเลือกตามแบบได้เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องเอาสีแดงนะคะ แบบมันมาสีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำตาลได้เลยนะคะ แต่อยากจะให้ ตัว cartoon ของเราแบบดูมีความแตกต่างจาก ต้นฉบับบางนะ